สวัสดีครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ วันนี้จะมาแปลกหน่อยนะครับอันนี้จะมารีวิวเครื่องเล่นเดิมๆ Toyota Revo นะครับ เฉพาะรุ่นต่ำนะครับ ก็คือรุ่นที่ไม่มีจอมานะครับ ก็ มีเพื่อนๆทักถามอยู่ว่าไอ้รุ่นนี้มันสามารถเครื่องรุ่นนี้นะฮะมันสามารถ ทำให้เสียงดีได้ไหมหรือเห็นผมทำรถลูกค้าอยู่งบเยอะๆเนี่ยไม่เห็นเปลี่ยนเครื่องเล่นเลย ตกลงเสียงมันดีจริงๆ หรือยังไงกันแน่เนี่ยโอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในจุดๆนั้นกันนะครับ คันนี้ติดตั้งเครื่องเสียงอะไรไปบ้าง อัปเกรดอะไรไปบ้างเนี่ย เดี๋ยวรอดูเป็นที่ EP 2 นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย เครื่องเล่นเดิมๆ Revo มันให้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะครับ โอเคครับ โอเค อันนี้เราจะมาขอพูดถึงเฉพาะรุ่นที่เป็นเครื่องเล่นที่เป็นรุ่นนี้นะครับ ที่ไม่ได้เป็นหน้าจอมานะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นหน้าจอมาเนี่ย อันนั้นผมไม่ขอพูดถึงแล้วกัน ส่วนเรื่องเสียงดีกว่าตัวนี้ไหม อันนี้เอาเฉพาะตัวนี้แล้วกันนะ ตัวนู้นเรายังไม่พูดถึงนะครับ เฉพาะตัวนี้สำหรับคนที่เขา ไม่อยากจะเปลี่ยนเครื่องเล่นนะคือว่าตัวเครื่องเนี่ยมันก็มีเล่นแผ่นได้เล่น USB ได้มีบลูทูธแล้วก็ ตัวหน้าเครื่องเนี่ยสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ ก็แค่นี้เขาก็โอเค happy แล้ว แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะดูหนังฟังเพลงอะไร ก็อยากจะใช้เครื่องเล่นเดิมๆเนี่ยจะได้ประหยัดงบในการอัปเกรดเครื่องเสียงนะถามว่าอัปเกรดเครื่องเสียงเสียงดีไหม ก็ถ้าทำให้เสียงดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวแปลง High to Low แล้วครับทีนี้ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนเครื่องเล่นนะก็คือตัวแปลง High to Low เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญ ทีนี้มันจะอยู่ขั้นกลางระหว่างว่า สมมุติว่าเพื่อนๆไม่คิดว่าจะเปลี่ยนเลย เพื่อนๆใช้ตัวแปลง High to Low อย่างดีไปเลยครับ 1,000 2,000 อะไรเงี้ยใช้ไปเลยนะแต่บางคนบอกเฮ้ย 1,000 2,000 ถ้าเทียบกับบลูทูธเสริมที่ผมขายเนี่ย ที่เป็นรุ่น 12 ไฟ 12 โวลต์เนี่ย ราคา 1,500 บาทเนี่ย มันต่างกันไหม ก็จะต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ ตัวบลูทูธเสริมเนี่ย มันที่ลูกค้านิยมใส่กัน เพราะว่า 1 มันเชื่อมต่อง่ายนะมันเชื่อมต่อง่ายๆเลย ส่วนบลูทูธ Toyota กับ Isuzu นะฮะ มันเชื่อมต่อโคตรยากนะฮะเคลื่อนต่อยากมากอ่ะ แล้วก็บางที เอาไว้ว่าถ้าใครที่ใช้อยู่ก็จะรู้เขาก็จะงงๆมึนๆอยู่ก็คือมันต่อยากมากๆเลยไอ้รุ่นเนี้ยแต่ถ้าคนที่วัยรุ่นหน่อยเขาจะใช้คล่องๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยยากอะไรนะ เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่คิดจะ เปลี่ยนเครื่องเล่นนะเราเอาโจทย์นี้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าใส่บลูทูธเสริมก็ได้ว่าง่ายดีก็ตัดไปเลยครับไม่ต้องซื้อตัวแปลงแพงๆซื้อถูกๆเอาก็ได้ครับเอาไว้ฟัง FM นะส่วนจะไว้ฟังเพลงก็ฟังเพลงผ่านบลูทูธเสริม ส่วนถ้าเพื่อนๆไม่คิดจะ เปลี่ยนเครื่องเล่นเนี่ยก็อันนี้เราจะมาลอง test ตัวบลูทูธกันว่ามันจะได้ไกลเท่ากับตัวบลูทูธเสริมไหมนะครับ1นะครับฟังก์ชันแรกนะฮะที่เราจะมา test ให้ดูนะครับ โอเคลองกันเลยครับอันนี้ก็เปิดผ่านบลูทูธนะครับ
ในเรื่องราวของตีแผงตู้ sound concept ของนอกเหนือจากด้านการ sound นะผลิตครับรวมไปถึง ระบบแอร์ครับผมระบบไฟ ระบบแสงสีเสียง ติดตั้งระบบบลูทูธ ติดตั้งกล้องหน้ากล้องหลังครับผมรวมไปถึงจอ Android
ระยะตอนนี้อยู่ประมาณสัก20 เมตรนะครับก็คือเท่ากับบลูทูธเสริมเลยนะมองจากยิงจากด้านข้าง
การันตีมีคุณภาพการันตีทุกเรื่องมากมายครับผมจากร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ
เอาง่ายๆได้ไกลบลูทูธได้ไกลนะครับ
ร้านหาง่ายครับฝั่งตรงข้ามเดอะวอล์กนครสวรรค์ครับ
20 เมตรได้แน่ๆ
และนี่คือภาพความดังในเครื่องเสียงรถยนต์จากร้าน
ไม่ต้องไปซื้อบลูทูธเสริม เอางี้
นวลจันทร์คาร์ออดิโอโดยช่างแมวครับผม
นี่ครับได้ไกลเดี๋ยวดูจากด้านนี้นะครับ
089-6440504 ครับผม
ได้ยินเสียงอยู่เนาะ บลูทูธจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวหยุดทดตรงนี้ให้ปึ๊บนี่ครับ บลูทูธ โอเคบลูทูธลองแล้วนะครับ โอเคแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ลูกค้าไม่อยากเปลี่ยนตัวนี้มันจะรองรับกับ iPhone เลยก็คือว่า สำหรับลูกค้าที่อย่างรถคันนี้เขาใช้ iPhone อยู่เขาไม่ต้องการจะเปลี่ยนเครื่องไม่ต้องการจะเปลี่ยนเครื่อง ก็อยากจะใช้ iPhone ของเขาเนี่ย เปิดเพลง นะใช้บลูทูธได้ไหมบลูทูธได้อยู่แล้วเครื่องอะไรก็ได้อยู่แล้วแต่พอเราใช้ iPhone ปุ๊บเนี่ยเขาสามารถเสียบ เข้าไปอย่างนี้นะครับเสียบชาร์จอย่างนี้ครับ เสียบชาร์จปุ๊บนะครับแล้วก็ไปเสียบเข้าอย่างนี้ครับ เสียบเข้าที่ตัวพอร์ต USB นะ นี่ครับ ตัวนี้ชาร์จขึ้นชาร์จนะครับนี่ชาร์จเป็นสีเขียวนี่นะครับ ขึ้นชาร์จแล้วก็ เวลาเราจะฟังเพลงเนี่ยกดโหมด USB เนี่ยมันจะขึ้นคำว่า iPod iPod ก็คือเล่นเพลงจากในตัวนี้ได้เลยเห็นไหมไม่ต้องจับบลูทูธยังไม่มีโลโก้บลูทูธขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆบางคนที่เขายังไม่รู้นะครับ แล้วทำไมทำให้มันเสียงดีก็คือทีเนี้ยมันจะขึ้นอยู่ที่ตัวแปลงที่อยู่ด้านหลังเครื่องแล้วล่ะครับทีเนี้ย ตัวแปลงนะเพื่อนๆจะต้องให้ความสำคัญกับมันสำหรับทุกท่านที่ไม่เปลี่ยนเครื่องเล่นนะครับส่วนรุ่นอื่นผมยังไม่ได้ test นะครับแต่รุ่นนี้ผม test มาหลายคันแล้วซึ่งมันสรุปว่าโอเคหมายความว่า เรื่องเกี่ยวกับเสียงนะค่อนข้างจะใช้ได้ถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนสามารถทำให้คุณภาพเสียงมันดีออกมาได้นะฮะโดยที่เราไม่ต้องใส่บลูทูธเสริมเพราะบลูทูธมันก็ดีแล้วนะดีแล้วแล้วก็ตัวเนี้ยเวลาเราเสียบ เพื่อนๆอ่ะเฮ้ยมันเป็น iPod อ่ะแล้วผมจะฟัง YouTube ทำไงอ่ะนี่ครับ ตัวนี้มันจะขึ้นสีแดงที่ชาร์จได้ ก็เปิดบลูทูธได้เปิด YouTube ได้เลยครับ นี่ครับเปิด YouTube เปิด YouTube นะครับนี่ครับเปิดเพลงหลวงพ่อรวยนะฮะนี่ คือ นี่นะครับก็คือว่า ไม่ต้องจับบลูทูธให้เปลืองแบตโทรศัพท์แล้วก็เวลาตัวที่เราเสียบชาร์จเนี่ย มันจะชาร์จแบตไปด้วยในตัวแล้วก็เปิดเพลงได้ด้วยแล้วก็ฟังก์ชันที่ถูกหายไปก็คือว่า ตัวเครื่องเล่นเนี่ยถ้าเราจับบลูทูธนะครับมันจะเบาเสียงได้ใช่ไหมครับแต่พอเรา เชื่อมทาง พอร์ต USB เนี่ยมันจะเบาเสียงอันนี้ไม่ได้นะครับ เหตุผลก็คือว่ามันตัวเครื่องเล่นน่ะมันจะสั่งให้ตัว iPhone เนี่ยกลายเป็นพอร์ต USB ก็คือเหมือนเป็นเครื่องเล่นเลยเหมือนเครื่องเล่น USB 1ตัวเนี่ยเร่งเสียงอะไรไม่ได้นะครับ เบาเสียงไม่ได้เลย มันจะเร่งความดังสูงสุดมาให้เลย คุณภาพเสียงได้ดีเลยนะครับได้ดีเลยแล้วแต่ว่า ครั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวแปลงนะครับตัวแปลง High to Low นะคือถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้เครื่องเล่นเดิมแล้วให้คุณภาพเสียงดีเนี่ยแล้วก็บังเอิญใช้ iPhone อยู่แล้วเนี่ยคุณทำฟังก์ชันนี้ได้เลย นะครับเปลี่ยนเพลงอะไรได้ปกตินะครับนี่ครับ เนี่ย เปลี่ยนเพลงได้ครับโฆษณานะ เห็นไหมฮะ เปลี่ยนเพลงอะไรก็ได้ ค้นหาอะไรได้ปกติดังหมดครับ
ความดี ได้ยิน เขา ว่า
นี่นะครับ
บ่ได้ฮักกันแล้วเอาบ่สมกันแล้วมีแต่แนวเหม็นกุยไปหนา กักขังมโนไว้ดนเตอบ่สันว่าก่อนสิมา ช้าเว้า ว่านกเจ้าสิบินเจยเจิดนี้หักเขานี่อยู่คน
ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเอามาฝากครับสำหรับท่านที่ใช้ Revo ตัว ที่เป็นตัวประหยัดที่ได้หน้าจอหน้าเครื่องเป็นแบบนี้มานะครับก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งก็คือว่าถ้าเราใช้ iPhone เนี่ยคุณใช้ฟังก์ชันในนี้ได้เลยนะครับฟังก์ชันได้เลยแล้วก็ สำหรับท่านที่ใช้ Android ใช้ฟังก์ชันแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเครื่อง เนี่ยเขาจะรองรับกับ iPhone แล้วคือเนี่ยตอนเสียบสายชาร์จไปปุ๊บหนึ่งชาร์จแบตโทรศัพท์ได้แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะอ่านเป็น iPod นะครับกดโหมดนะครับเนี่ยมันจะไม่มีบลูทูธเราไม่ได้เชื่อมใช่ไหมครับ มันจะไม่มีคำว่า USB แล้วมันจะเป็นโหมด iPod แทนนะครับตัวเครื่องเนี่ยมันจะกลายเป็น iPod เลยก็เนี่ยแต่ที่สำคัญคือต้องใช้สายแท้หรือสายที่ค่อนเกรดดีนะครับไม่ใช่สายชาร์จนะต้องใช้สายที่ถ้าเป็นสายแท้ iPhone เลยคือใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็นสายซื้อข้างนอกอะไรเงี้ยต้องใช้สายที่ไปดึงข้อมูลได้นะครับก็จะใช้ได้ นะสายมันจะมีสายประเภทที่สายชาร์จอย่างเดียวก็สายที่ดึงข้อมูลนะครับสายชาร์จนะครับ ส่วน Samsung ทำเวอร์ชันนี้ไม่ได้เลยฟังก์ชัน Samsung ต้องไปใช้วิธีเชื่อมบลูทูธเอาบลูทูธก็ได้ไกลฮะบลูทูธก็ได้20 เมตรได้แน่นอนครับ ก็จะเสริมอีกเรื่องหนึ่งครับสำหรับท่านที่ เปลี่ยนจอ Android นะครับเปลี่ยนจอ Android ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะมาเสียบชาร์จโทรศัพท์เนี่ยจริงๆมันเสียบชาร์จไม่ควรจะเอามาเสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับผมถ้าเป็นร้านผมเนี่ยผมไม่แนะนำให้ลูกค้าทำนะครับ หนึ่งเพราะมันจะทำให้จอเสียหายง่ายเร็วเลยละครับแล้วก็เวลาส่งเคลมหรือส่งซ่อมเนี่ยบริษัทเขารู้เลยครับว่าเราไปเสียบโทรศัพท์ เพราะว่าเขาปล่อยกระแสตรงนั้นออกมาน้อยเพื่อนๆลองสังเกตสิครับเวลาเพื่อนๆชาร์จโทรศัพท์ที่เป็นปลั๊กเสียบกับปลั๊กไฟแล้วก็เพื่อนๆลองไปจับหัวที่มันร้อนจี่เลยฮะร้อนจี่นี่ก็คือหมายความว่าเวลาเราไปชาร์จที่เครื่องเครื่องก็ทำงานหนักเลยนะครับ มันจะต่างกับเครื่องเล่นที่มากับรถเนี่ยเขาจะทำเป็นรองรับไอ้ระบบนี้มาให้แต่จอที่ใส่ใหม่ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันไม่เหมาะที่จะไปชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องระวังนะครับ โอเคสำหรับรถคันนี้จะเป็นติดตั้งเป็นเครื่องเสียงแนวแบบ เน้นฟังใช้งานเบสนุ่มลึกครับแล้วก็ตู้เตี้ยๆนะเป็นสูตรใหม่ของ 2021 เลยก็คือตู้จะใบนี้จะสูงอยู่ที่ 29 เซนนะถ้าเพื่อนๆไม่เน้นดังโครมครามในกระแทกจุกอกละอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับ ท่านที่อยากจะติดเครื่องเสียงตู้เล็กๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ฟังดังมากขับรถฟังธรรมดาในงบไม่เยอะนะก็รอติดตามได้ทาง EP 2 นะครับ โอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ